มาครับวันนี้เอา อาชิโน่ max stream มานะครับนี่ ก็ กราบเรียนนะที่เปรียบเทียบ สินค้าใน Dada ปีปี้ เทมูทั้งหลายนะครับ กรุณาเข้าไปเปรียบเทียบ และเข้าไปดูว่ามีสินค้าหรือเปล่านะครับถ้านาเห็นว่าราคามันถูก อย่างสมมติตัวเนี้ยมันจะขึ้นว่า300กว่าบาทลองเข้าไปดูนะครับมันไม่มีของนะครับมันเป็นการกลยุทธ์ของเขานะครับ ก็บอกไว้ตามนั้นก็ลองเข้าไปดูให้มันลึกๆแล้วนะจะดูรุ่นที่น้าต้องการมันไม่มีของมันจะเขียนไว้ราคาถูกๆเพื่อให้น้าเข้าไปดูนะ ตัวนี้เป็นอาชิโน่ max stream ครับไกด์สวยงามเลยแหละไกด์ทรงเขาเรียกทรงอะไรอย่างนี้ทรงเคหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะว่าเรียกทรงเรียกว่าอะไรทรงอะไร ปลายสวยงามเลย ปลายเขาสวยงาม ลองใส่ดูเป็นคัน UL นะครับ UL เวท26นะครับ26เป็น UL เลยแหละ ใส่แล้วก็ประมาณนี้ โอ้สั่น ประมาณนี้ครับ ปลาย แล้วตีเหยื่อก็ประมาณนี้ครับสั่นประมาณนี้นะ เคาะเบาๆก็ สลัด action ออกไปที่ตัวเหยื่อได้สบายๆครับนี่เป็น UL ครับตัว เป็นคาร์บอน กราไฟต์ Kevlar เอาสักทางดิ เป็น Kevlar นะครับ ตัวตีว่าอาชิโน่ เวท มาทางนี้ เวทเหยื่อ1-8 กรัมนะครับเวทสาย2-6 ปอนด์นะครับนี่ เล่นก็ให้ตามสเปคนะ มันจะได้ action เวลา control เหยื่อมันจะได้ออก action ปิ๊ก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 เนี่ยครับ ก็ฝากไว้ถ้าท่าน สนใจก็ลองเข้ามาเปรียบเทียบ ดูราคาก่อนก็ได้นะครับแต่ให้เปรียบเทียบนี่ให้ไปเปรียบเทียบให้มันลึกๆนะอย่าไปเปรียบเทียบนะ หน้านั้นท่านจะเจอบางทีเขาบอกไว้ว่า300มันไม่มีหรอกครับ300เฉพาะค่าส่งก็ไม่ได้แล้วครับ เนาะ ค่าส่งก็กินไปเกือบ100แล้ว ถ้าใส่ท่อด้วยก็เป็น100ครับ ให้ดูความเนี่ย เนื้อแบงค์เขาก็จะใสๆออกเป็นปล้องๆอย่างนี้นะครับ เนื้อแบงค์เขา ครับ ใกล้ แบบนี้ครับ ก็ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญเข้ามาตำได้ครับ